รัมย์ศรีสะเกษแถบเนี้ย เราเรียกว่าภาษาเขมรถิ่นไทย ส่วนภาษาเขมรที่พูดอยู่ในประเทศกัมพูชานั้น เราเรียกว่าภาษาเขมรมาตรฐาน สองภาษานี้ถ้าคุยกันทั่วไปเนี่ยก็พอจะรู้เรื่องกันได้ แต่ว่าเนื่องจากว่าพัฒนาการทางเศรษฐกิจการเมืองสังคมเนี่ย ทำให้คำศัพท์ ของสองภาษาเนี่ย แตกต่างกัน เข้าใจว่า ชาว คนไทยเชื้อสายเขมรที่อยู่บุรีรัมย์ศรีสะเกษสุรินทร์เวลาพูดเขมรถ้าพูดศัพท์ปกติทั่วไป คุยกันรู้เรื่อง แต่ถ้าคุยเรื่องเศรษฐกิจการเมืองสังคมนะ คิดว่าจะเข้าใจ กัมพูชาได้สัก 30%
วิถีชีวิตของคนไทยเชื้อสายเขมรก็มีเอกลักษณ์หลายอย่างก็เลยเข้ามาอยู่ในหมู่บ้าน คนไทยเชื้อสายเขมรหรือเขมรถิ่นไทยเรียกตัวเองว่าขแมลือ โดยทั่วไปก็คล้ายกับคนไทยเชื้อสายอื่นๆในแผ่นดินไทย เพราะมีพื้นฐานสังคมเกษตรกรรมและพึ่งพาตนเองทำนาทำไร่คนหนุ่มสาวไปทำงานนอกหมู่บ้านและกลับบ้านในฤดูกาลเพาะปลูกหรือเก็บเกี่ยว ผ้าทอของชาวเขมรถิ่นไทยสวยงามทั้งผ้าฝ้ายและผ้าไหม สตรีบ้านสวายจ๊ะฝีมือดีมีความสามารถรับจ้างขึ้นเส้นฝ้ายเตรียมทอให้กับช่างทอของหมู่บ้านอื่นสมัยนี้งานแบบนี้ไม่ใช่ว่าคนทอผ้าทุกคนจะทำเป็น เป็นการทำด้ายยืนค่ะเป็นไหมเลยนะบ้านสวายนี่เขาเก่งเรื่องทอผ้าส่วน3คนนี้เขาเก่งเรื่องการตั้งเส้นด้ายไหม มืออาชีพ ถ้าอยากเห็นต้องมาเช้าๆ คนไทยเชื้อสายเขมรหรือเขมรถิ่นไทย มีความเชื่อเรื่องอำนาจเหนือธรรมชาติ
เก่งมากเลย
นับถือวิญญาณเทพเทวดาอารักษ์และผีบรรพบุรุษ
โอ้สมัยนี้หายากแล้วนะเพราะว่าบ้านเราส่วนมากเดี๋ยวนี้รับจ้างทำเป็นเฉพาะบางช่วง
การบูชาเซ่นไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำมาซึ่งความสุขความปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้าย พิธีกรรมต่างๆมักเกี่ยวข้องกับเครือญาติบรรพบุรุษและวิถีชีวิตที่พึ่งพาธรรมชาติ เช่น พิธีเปิดยุ้งฉางหลังฤดูกาลเก็บเกี่ยว
ថ្ងៃនេះ កូនចៅយួរថ្ងៃ
ថ្ងៃនេះថ្ងៃមិន កើត គេមកធំក៏យកថ្ងៃ យូរក៏ អុយ
យូ ងក៏ អុយ ឆ្នាំ ភ្នែកក៏អុយភ្លៀង ប
សបាយឲ្យ ភ្លៀង
ភ្លីង ប
បោ
ប
បូ
អុយ បាន ពីង យូងអើយ
បូ ហេ ណាឲ្យ ពីងយុងពីងឆាងលោកយួងថ្ងៃនេះនៅថ្ងៃជាលាល្អថ្ងៃ
ថ្ងៃនេះថ្ងៃ ល្អ
ថ្ងៃជា ល្អក៏
ឆ្នាំក្រោយបានពីងយូរ
ឆ្នាំក្រោយពីងបឹបហេដាក់មិនអស់ទេ។
แม่ทน
หลังจากนี้คุณป้าคุณยายก็สามารถนำข้าวเปลือกจากยุ้งฉางไปรับประทานได้อย่างสบายใจและมั่นใจว่าการทำนาในครั้งหน้า ข้าวจะเต็มยุ้งฉางเช่นที่เคยเป็นมา มีพิธีทำบุญขวัญข้าวทั้งในระดับครอบครัว ชุมชน และตำบลที่เห็นนี้เป็นพิธีทำบุญขวัญข้าวของตำบลนาดี
ตายายเหรอ แค่มันสันเดาแค่ เบนดนตาม
วิถีชีวิตของคนเขมรถิ่นไทยแนบแน่นและเชื่อมร้อยระหว่างวิถีเกษตรกรรมและพิธีกรรมเกี่ยวกับความเชื่อความศรัทธาต่างๆ
เบียบานไทยเจียวเรียกับคุณประเสริฐช่วยลูกแม่บ้าตายายปลดใส่ช่วยสดำเลยเกิดจึงบงประมาณ
พิธีแซนโดนตาเป็นพิธีเส้นไหว้ผีบรรพบุรุษ
ต้องตีสันดาน ให้มาร่วมรับประทานอาหารการกิน
ลูกหลานเครือญาติจะต้องกลับมาร่วมพิธีทุกปี
ริน เหล้ารินยาปลาปิ้งขนมนมเนยทุกสารพัด ก็ให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขทุกประการ
พิธีเลงมะมวดเพื่อเยียวยาการเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยพลังของความรักความผูกพันในกลุ่มเครือญาติรับกำลังใจและพลังแห่งเสียงดนตรีกันตรึมผนวกกับความเชื่อดั้งเดิม พิธีแต่งงานของคนไทยเชื้อสายเขมรมีหลายขั้นตอนทั้งการทาบทามสู่ขอมั่นจัดขันหมากซึ่งมีสิ่งประกอบพิธีที่เคร่งครัดไม่ว่าจะเป็นดอกหมากดอกมะพร้าวหมากพลูเครื่องเซ่นสังเวยมีพิธีล้างเท้าฝ่ายชายบายศรีสู่ขวัญและอื่นๆอีกหลายขั้นตอนที่ขาดเสียไม่ได้ก็คือกันตรึมหรือมโหรีพื้นบ้าน คนไทยเชื้อสายกุยในแถบเทือกเขาพนมดงรักส่วนมากอยู่ที่สุรินทร์และศรีสะเกษมีคนกุยอาศัยอยู่ในดินแดนภาคใต้ของลาวและตอนเหนือของกัมพูชาพวกเขาอยู่ในดินแดนละแวกนี้มานับพันๆปีแล้วสมัยก่อนบางคนเรียกชาวกุยว่าข่าหรือสวยซึ่งสื่อความหมายในทางที่ไม่ค่อยเหมาะสมควรใช้คำว่ากุย กุย กวยหรือโกยซึ่งผันแปรตามสำเนียงแต่ละถิ่น ไม่ว่าจะออกเสียงอย่างไรทั้งหมดมีความหมายว่าคน
พัทยาอ่อนถึงพุ่มกระดองซะก่อนจอกจะปอนสกอนสบายไหมครูเอาครู
ชาวกุยเชื่อเรื่องผีและวิญญาณ
มันจะนำจำจอมนึงเลยตาครูสาธุสาธุ
นอกจากบูชาวิญญาณบรรพบุรุษศาลปู่ตามีการเสี่ยงทายชะตากรรมและหาทางเยียวยาความเจ็บไข้ได้ป่วย
หายแล้ว นับถือเอาแล้วหาย
รักษาด้วยการอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางทีลูกซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่แม้ไปทำงานห่างไกลต่างจังหวัดเมื่อไม่สบายก็โทรศัพท์ให้แม่ช่วยหาทางเยียวยาเช่นบูชาครูกำเนิดให้เป็นต้น
แค่นี้แหละ แม่จะว่าเมษาเด้อแม่จะเอาทำเมษาแนง เพิ่นั่งแม่จะตดครูออน จ้าแล้วบอกว่าอันตอนนี้แม่ไปให้อาจารย์ดูให้แล้วนะบอกว่าผิดครูกำเนิดเดี๋ยวแม่มาทำให้นะนี่ทำเรียบร้อยแล้วนะจ้า
แปลว่า เหรอแล้วเขาอาการเป็นยังไงแล้ว
เขาหาย
เหรอ
แล้วจ้า
ชาวกุยมีความสามารถด้านการคล้องช้างและเลี้ยงช้างสืบทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษการควบคุมบังคับสัตว์บกที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลกเป็นทั้งพาหนะและยุทธปัจจัยในสงครามโบราณของอุษาคเนย์ มีพิธีกรรมความเชื่อมากมายเกี่ยวกับศาลประกรรมผีประกรรมและมีข้อกำหนดการปฏิบัติตนของชาวกุยเลี้ยงช้างอย่างเคร่งครัดทั้งชายและหญิง